เติม skin วิบวับวิบวิบวิบผิวสวยเต็มสิบสิบสิบ
สำหรับ SKINVIVE จากมิวสิกวิดีโอของคุณป๊อก Mindset ที่มีต่อ ธนภพเป็นพรีเซนเตอร์ เพลงวิบวับวิบวับ หลายคนสงสัยว่า SKINVIVE มันเกี่ยวข้องกับเพลงวิบวับยังไง SKINVIVE เนี่ย Hyaluronic Acid Micro Droplet ตัวแรกของโลกนะครับ โดยเป็น Long Lasting Internal Moisturizer แปลให้ตรงตัวก็คือสารให้ความชุ่มชื้นภายในผิวที่ออกฤทธิ์เป็นเวลานาน เราจะฉีดเข้าไปในชั้น Deep Dermis ไปกระตุ้น Aquaporin เพื่อให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เรียบเนียนขึ้น และมีความวิบวับมากขึ้น และยังช่วยให้รูขุมขนเล็กลงด้วยนะครับ Aquaporin เป็นโปรตีนที่บริเวณช่องรับน้ำของผิวที่ช่วยส่งผ่านน้ำเข้าไปยังเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งจะทำให้ช่วยให้ผิวของคุณดูมีสุขภาพดีและมีความชุ่มชื้นสำหรับคนที่ชอบผิวฉ่ำผิว glow ขึ้นอยู่กับความชุ่มชื้นของผิวเป็นหลัก โดยตัว SKINVIVE นี้จะเห็นผลทันทีหลังฉีดเลยครับ ซึ่งถ้าเราทำร่วมกับพวก Picosecond Mode Rejuvenation จะยิ่งเสริมฤทธิ์กันและทำให้หน้าดูฉ่ำวาวดูดีมากเลยครับ ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าทำไมต้องถึงเป็นเพลงวิบวับ เพราะว่า SKINVIVE เป็น Hyaluronic Acid Micro Droplet ตัวแรกของโลกที่ได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ ช่วยให้ผิวของเราฉ่ำ glow วิบวับมีสุขภาพดีนั่นเองครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ SKINVIVE สามารถคอมเมนต์เข้ามาหาหมอกันได้เลยนะครับ
เติม skin วิบวับวิบวิบวิบผิวสวยเต็มสิบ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 ก็เลยมั่นใจอย่างนี้ glowing อย่างที่คิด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  I love my skin, they love my skin วันไหนก็วิ่งตื่นมาก็วิ่ง บอกเธอไม่ต้องโทรจิก Ready in five minutes ไม่ต้องปกปิดเพราะมี skin วิบวับ